แล้ว
อืมแซ่บ
ฉันใส่ตู้
สวัสดียามเช้าครับ
ใส่เด็กมัน
ได้หยังกินน้อคนน้อยนี่น้อ
ส้มบ่นี่แม่
ปลาทูมันโอ้ปลาทูเค็ม
ตื่นแล้วหิวข้าวครับคนน้อยหิวข้าว
สิมาสมจังได๋ตอนปลาทู
ชมนั่นมีอยู่ห่อหนึงงั้นที่ชมโพด
หลังจาก
เอาแม่น
ล่ะ
มันส้มเนาะ
ตอนปลาทูแม่สิว่ามาสมจังได
หลังจากอาการท้องเสียหายดีแล้วคนน้อยหิวข้าวบาดนี้ครับ กินข้าวอย่างเก่งเลยหยังกินนี่ หมก
ไล่กันไหมหมกปลาตอง
อืม
ลาบปลาตองลาบแล้วก็หมกครับ
หมกปลาตอง
ลา ลาบแล้วก็เฮ็ดสุกนะ แล้วก็
ปลาทูเค็ม
ปลา ปลาทูเค็มตัวหนึ่ง ยอดผักเม็ก
อืม
บักเขืออ่อนนั่น
มะเขือคืนพร้อมบัดนี้
เอ้ย นี่แหละครับ ของแซ่บๆบ้านๆเรา
สุกไหมแม่
โอ
สุกแล้วลูกนั่น
้ย
กิน
อาย
กินคำ
สุก
ทวนๆอยู่
ยังไงเลย
กินสุก กินร้อนร้อนลูก ออกจากเตาใหม่ใหม่
แซ่บพร้อมเด้
กินคำตาเหลียกให้เพิ่นเบิ่งไง
อืม <laughs> นี่แหละครับบรรยากาศข้าวเช้า กินยามมื้อเช้า กินกับข้าวร้อนร้อนออกจากเตาใหม่ใหม่
มีคือยอดดำเนี่ย
หึ
ของ
ต้องมีคือยอดดำมี
ของปิ้ง
มันอ่อน
เขากำบ่
มันอ่อน
ผักเม็กอ่อนอ่อนเด้พ่อนี่
อ่อนกับอ่อนโพดเบิ่งแหน่
อืม ให้ผัก
ยอดมันดำไหม
ผักเม็ก ผักติ้วใส่กับลาบปลาตองจั่งซี้ บักเขืออ่อนอ่อนจั่งซี้ โอ๊ย เข้ากันคักครับ ขณะนี้เวลาแปดโมง ครึ่ง กับบรรยา
เพิ่งตื่นนะคะ
กับบรรยากาศข้าวเช้า ลุกขึ้นมา พ่อหิวข้าว แม่หิวข้าว เอ้ย เพิ่นฟื้นแล้วเนาะครับ ฟื้นตัวแล้ว กินยากินหยังเรียบร้อยแล้วเพิ่น
บ่ฝาดเด้อล่ะเนาะพ่อเนาะ
เล็งใส่ข้าวเลยบาดนี้
หมกปลาตอง
<laughs>
ลาบแล้วก็หมก
เคยกินบ่ น่า
แต่กี้แม่ยายพรเฮ็ดแซ่บเนาะ
หมกปลาตองหรือภาษา ไอ้ ภาคกลางเรียกปลาฉลาดนะครับ
เป็นหยังคือว่าปลาฉลาด
บ่รู้คือกัน ภา ภาค ภาคกลางหรือภาษาภาคกลางเขาเอิ้นปลาฉลาดลูก บ้านเราเอิ้นปลาตอง
ปลาปึกได้บ่ คนปึกปลาฉลาด
<laughs>
ปลาปึกก็มีต่างหาก
เอ้ยบ่
อืม
อืมอะเค็มเค็ม
เบิ่งเบิ่ง เดี๋ยว
อ๋อปลาทูเค็ม
ซูมให้เบิ่ง
มันไม่กินน้ำปลา
นี่นะครับ นี่ซูมเบิ่งใกล้ใกล้เนี่ย ลาบเหนียวแล้วนะครับ ลาบเหนียว ลาบเหนียวมันจะกึ่งสุกกึ่งดิบ
ฝีมือใครคะ
มาทีนี้เอามา เอามาปิ้งนะครับ
แซ่บบ่
ฝีมือผู้ใด
แซ่บบ่
แม่เดียว
อืม
ห่อใบตอง
อ๋อนี่อีพ่อเฮ็ด
ห่อใบตองแล้วก็
โอ้ย แซ่บพอจะฟักอันเนื้อให้ซื่อๆ
เอามาปิ้ง ปิ้งเพื่อทำให้มันสุกนะครับ กินอาหารสุกๆร้อนร้อน
แล้วก็สิลาบให้เรากินแล้วเฮ็ดบ่เป็น
โอ้ หน่วยซิม สห แผนกซิมมาควบคุมการกินเด้อครับ
ไหว
แผนกซิมนี่คักเดะ แผนกซิม
กินผักบ่เป็นกินแต่ตอน
<laughs> ซิมแล้วก็ว่า ลูกสัมภาษณ์ว่า นอนหลับสบายดี พะนะ <laughs>
นอนอย่างเดียว
บอกแม่ไปหยังเกาะจำได้บ่บอกแม่ไปบ้านไหนเกาะ
เออ
ไปเป่าเต้นแม่นบ่
<laughs> ให้
ไปนอน
แม่นบ่
ให้แม่
เฝ้าเลย
เออ
ให้แม่ไปเฝ้าเต็นท์
บอกแม่ว่าไปไปนำกันไปนอนเฝ้าเต็นท์แม่นบ่เออนั่นล่ะแม่ก็เฮ็ดหน้าที่ได้ดีแล้ว
นอนเฝ้าเต็นท์ ลูกลูกก็
ถ้าเกิดว่ามีโจรเข้ามาคือบ่รู้ตัวเลยนะคะ
อืมบ่ฮู้จั่งใดนอนแบบบ่ได้หลับอีหลีเนาะ
ลูกลูกขึ้น
กึ่งหลับกึ่งตื่น
ลูกขึ้นทำการแสดงเทิงเวที พ่อไปถ่ายคลิป แม่เฝ้าเต็นท์ <chuckles> ลงตัวเลยนะครับ
อืมก็ดีปานนั้นแหล้ว
พอดีเลยนะครับ ประมาณนี้
บ่เฝ้าก็ของเสียเนาะต้องเฝ้าตั่ว
มาบ้าน มาบ้านเช้านี้นี่ลมเดะครับนี่ พู้นน่ะใบไม้ตีงุบวับ ๆๆ
บักเขือคือคืนคักแต่ว่าคนระวังบักเขือเปราะคนทางหลัง
อากาศเย็นเย็น ลมลม
ต้องที่คลาดเก็บมาต้องไปหาผักขี้เหล็กมาต้มแกง
ลมมา ไปหาผักขี้เหล็กเนาะ
บ่เบิ่งจักเที่ยจ้ะงานเป็นหน่วยบ่เป็น
หน่วยดกโพดแต่ว่าหั้นเป็นผื่นน่ะ
คืนคือหยัง
หือ
อืมเสีย
คืน
เสียคืนเสียนี้
บัก เขือเปราะก็คือบ่ บ่มีอาการ
แล้วมันแซ่บเลยมันหืน
หืนอาการนี้เดะลูก อันนี้เขือคืนดอกสีหินดัง
คืนมันก็แซ่บเด้เก่าเลยผู้มัก
มันต้องแช่น้ำเกลือ
อืม
สามสี่คนกับข้าวประมาณนี้นะครับ อิ่ม นี่ ส่ำนี้แหละ บักแตงอ่อนแหน่จักหน่อยเนาะ กินกับลาบนี่ ลาบป่าตองนี่ยอดผักกะโดนเนาะพ่อเนาะ
อิหยังนี่แม่
ผักกะเดาจูดอก
เออ
ข้าวต้มผัด
ผักกะเดาบ่ได้ดอก
ยอด
ข้าวต้มผัด
ยอดผักกะโดน ยอดผักกะเดาว่าซั้นเนาะโอ้ย
ว่าแม่นอันนั้นข้าวหมก
อ้าวข้าวต้มเป็นห่อหมก
แล่น แล่นก่ายน้ำร้อนจักหน่อยเนาะปั๊ด
ปลาทูเค็มเป็นส้ม
คัก
อ๋อนี่ข้าวต้มบ่
ข้าวต้มผัดป๊าดพอมื้อแลงอุ่นบ่ได้เดะ
อืม
แม่นบ่
โอ้ยมื้อใดกูก็ได้มาให้แต่ไก่
เหนียวบ่
เจ้าก็อย่าสิมาหลายมันบ่มีคนกินกะด้อแหม
บ่หลายจักเม็ด มาพอได้ใส่แต่บาตรนี่เข้าฮ้อน
ไม่ มาพอได้ใส่บาตรแหน่ จั่งนั้นก็
บ่ได้ใส่บาตรทำกิน
พระแม่งระฆังเป่งเป่งแต่ว่าพ่อใหญ่บ่หูเมียมื้อมื้อนี้มีแต่ผู้บ่หูเมียนอนดีหลาย
กัน และ มา พระลั่นนั่นหัวเข่ากูหัวก็ได้คืนนี่เออบ่ทันมัน
โอ้แซ่บเดะขนาดบักจ้าก็ยังบ่อั่นบ่ตื่นเนาะ
ต้องบ่รู้อยู่แล้วลุงจะขันตะไคร้ใส่กูก็
ประมาณนี้นะครับ
หนาวเนาะ
นอน
หน้าบ้าน
มันจริง
พริกแห้ง อื้อ พ่อใหญ่เอามาตากแดดนะครับ ผึ่งแดด ผึ่งแดดให้แห้งแห้ง แห้งแห้งแล้วก็เก็บไปท่าคั่ว คั่วแล้วก็ตำนะครับ พริกแห้ง ถ้าเราตำน่ะ มันจะออกรสชาติหอม ออกจากกลิ่นหอมหอมกว่าเราปั่นเดะนะครับ ประเภทพริกแห้ง ประเภทข้าวคั่วคือกัน ข้าวคั่วน่ะ ถ้าเราเอามาตำตำตำน่ะ ตำกับปั่นน่ะ มันจะ กลิ่นมันจะต่างกันเลยนะครับ ข้าวคั่วหมู่นี้คือองค์ประกอบของลาบ ลาบเบิด พริกแห้ง ข้าวคั่ว ประมาณนี้ครับ อืม เบิ่งของ
พาไปโอเลี้ยงนั่น
เบิ่งของหลังรถ <laughs> กำลังสิทำความสะอาดหลังรถนะครับ จักหยังแหน่เป็นหยังแหน่ ไปนำการนำงานก็สถานการณ์ฟ้าวฟ้าวเนาะครับ เก็บของเก็บรีบรีบ พู้นนะครับ แต่ชุดเพิ่นน่ะก็ ชุดเพิ่นนี่ล็อกล็อตแรกนี่เต็มเลยเดะครับนี่ชุดเพิ่นพู้นน่ะ ชุดคนน้อย ใส่แหน่บ่ใส่แหน่ เครื่องเพชร มงกุฎประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปทำความสะอาดรถมื้อนี้ครับ ว่างแล้ว ล้างรถทำความสะอาดภายใน เก็บฝุ่นเป่าฝุ่นดูดฝุ่นออกนะครับ โกเลี้ยง โกเลี้ยง <laughs>
หมาเถ่า
โกเลี้ยงนี่จักปีแล้วน้อ
เหมือนก้อนจ้าปีหนึ่ง
แปด โอเลี้ยงนี่ โอเลี้ยงนี่แปดปีอยู่เดะครับนี่ โอเลี้ยงนี่ ก่อนเพชรจ้าปีหนึ่ง เพชรจ้าได้เอิ้นอ้ายอยู่
ซ้ำอันนั้นซ้ำกังฟู
บ่ กังฟูไอ้เก้อนะ แม่เก้อนะ
แปด แปดเพื่อน
อืม บางแก้วผสมครับ บางแก้วผสม
พี่ตังไปเอาปอมปอมมาแล้ว
นาย
พี่ดิวก็ไปเอากังเออพี่ดิวก็ไปเอาชื่อว่ามาวันนี้ท้ายเพื่อนวิดีโอคอลมา
อืม แต่หนูล่ะบ่เอาดอก
น้องกาโตะฮะ
โอ้ย
เนาะ หนูบ่เอาดอก
เอาอยู่ค่ะ
บ่เอา
เอาไม่ได้มันเขาน้ำมันมูก็ได้
<laughs> สิเอามาไว้ในรถบ่ได้หนูมันนั่น หนูน่ะเป็นแพ้ฝุ่นแพ้หยัง
อืมพอใหญ่กับบ้า
อืม หนูบ่เอาดอก
ญี่ปุ่นในรถถ้ามันหลายอยู่นะ
ขี้ฝุ่นขี้หยังจั่งซี้ในรถในหยังเจ้าของก็นอนไปนำรถห่าลางเทื่อ สูดเข้าหั้นหมด ไสอิหยัง ข้าวต้มผัด ข้าวต้มผัด ผัดใส่กล้วย
เขากึม
ข้าวก่ำ ข้าวกึ่ม คือเอิ้นข้าวกึ่ม <laughs>
เอาไปถึงแล้ว
แต่มันเค็มเค็มบ่แซ่บบ่นั่น
ไอเก่งซื้อกึม
นี่อย่างเค็มพอนั่น
คักเนาะ ปลาทูก็กินคำ
นี่หลีเป็นไง
แต่มันมันกินหยังก็คือเก่า อยากกินให้แม่กินน่ะ
แต่แซ่บแท้วะ
มันบ่แซ่บไปคือกูมักแต่ปลาทูมันนั่นล่ะ
กินลาบปลาเนี่ยมันบ่เค็มแหม่
เอา
ลาบปลากินน่ะเนาะ
ลาบปลาอูโดเรแม่มมาหูด
เออ
โดเรแม่มมาหูดผัก ยอดผักเม็กคักแท้
ไม่ฟ้องมังนอกพักอ่ะ
โอ้ย คุยกันน่ะบาดนี้ คุยกับ ใส่กับ คุยหมกป่าตองกันน่ะ
นี่มองมองนี่มองลาบแล้วกินนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยมองแซ่บเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่อันแซ่บเด้นี่
นี่แหละลาบสุกสุกแล้วนี่ เอ อ คัก
เฮ้ยสุดเท่านั้น
ไม่ซื้อพักเม็กซ์หรอ
ผักเม็กลูก
อืม
ผักเม็กผักติ้วคล้ายคล้ายกัน
อืม
มาเด้อครับ มากินข้าวนำกันแซ่บแซ่บบรรยากาศเช้าเช้า
ต้นใบอยู่อันนั้นต้นสะแบง
มันอ่อนมันเลยอืม
เอานั่นใส่อยู่ตลอดบ่นั่น กำไลแขน หลวงปู่เสือ
ใช่โลดจังนอนหลับฝันดี
กำไลแขนหลวงปู่เสือครับ นี่กำไลแขน
ฝันอีกแล้วเด้
อืมฝันดีพร้อม
บ่ฝันเด็ก
อืม
ฝันดีอยู่แม่นบ่
บ่ได้ฝันเด็ก
เอาบ่ได้ฝันเลขเดี๋ยวเพิ่นก็ตีเอา
เอ้าคลิป คลิปนี้ห่าเที่ยพ่อแม่เพิ่นจอบอีกอยู่ มื้อนี้วันหยัง
มื้อนี้วันพุธ
<laughs> อา
เมื่อแล้ว
<laughs>
ต้องไปนอนอีกจ้าเขาหนึ่ง
<laughs>
เอามื้อ เอามื้อนั้นฝันตอนประมาณราวๆเที่ยงเลยเนาะ
อืมหามือไม่ยังฝัน
เออ
วันไอ้วันศีลพร้อมแล้วว่าหั่น
อืม เดี๋ยวพ่อแม่จอบเด้อ อี พี ต่อไป <laughs>
อืม มีพ่อนลิน เอฟ ซี จากอุบลแล้วว่าถึงเลขแล้วน้ำส่งเลขบัญชีมาให้พ่อสิโอนมาไล่ให้ค่ะนะ
อืม
มันมันพันคะแนนว่าหั่น
อ๋อ
พ่อเพิ่นมาน้ำ
ดี ดีใจนำพ่อแม่ผู้เพิ่นหมานผู้เพิ่นโชคดีนำเด้อครับ มันหมานเฮงๆนำกันนะครับ อะ รอ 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 รอนะครับ คนน้อยก็ว่าสิกินข้าวแล้วสิขอไปนอนจักงีบหนึ่งห่าเที่ยฝันดีว่าซั้น <laughs>
ก่อนนอนก็สวดมนต์นำเด้อสวดมนต์
เดี๋ยวสิเอารูป เออ รูปอั่น รูปไป ไปถ่ายอยู่คำชะโนดไว้หัวที่นอนให้ ที่เป็นกรอบรูปอะ ห่าเที่ยฝันดี ห่าเที่ยปู่กับย่ามาเข้าฝันอีก มาบอกอีก
เอาติดไปทั้งหัวบนนอน
เออ เดี๋ยวจะเอาปูนห้อยให้
เออ ลูกที่ชื่อนะมันอันที่ละ
<laughs> อะ จบคลิปพอดีลูก
อุ้ยมีหอบคนนั้น
ซื้อเลข
เอิ้นพ่อแม่มากินข้าวนำแล้วก็
เนี่ย
อ่ะแม่จบคลิปกันเร็ว
เออ
มากินข้าวน้ำกันเด้อจ้าบ๊ายบาย